รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน แบบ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 
อะไร
แบบคือรายการเราเนี่ยเปิดเพลงของเขาบ่อยมากแต่ตอนนี้เนี่ยเขามาเป็นตัวเป็นๆที่นี่เลย
เขามาในรายการของเราแวบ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 ถ้าเช่นนั้น ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพบกับเขาเลยแอนอรดี
ให้ได้ว่าเสียงแคนเจ้าเจ้าให้ได้ว่าเสียงพินเฮาเฮาเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แส่เจ้าแก่แม่ไปก็ต้องยับมาโยกใหญ่มันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นงานผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงานเด็กแค่บังรูปความมันแจงสถานอยู่ใน เฟซบุ๊ก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ต้องถามแอนก่อนว่าแวบๆแบบเนี่ยจริงๆคำว่าแวบๆมันมาจากไหน
คนอีสานเนี่ยค่ะข้าเจ้าสิมีบุญมีงานเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตมีเวทีคอนเสิร์ตแล้ว
ติดไฟ
ใช่เวลามีแสงไฟส่องฟ้าอะไรส่องขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแสดงว่าบ้านนั้นมีงาน
มีงาน
พอเราเจอแสงไฟปุ๊บเราทำท่ายังไงแวบๆของเราเป็นยังไง
เราต้องวิ่งไปหาแสง
และทำยังไง
แล้วคุยกับแสงเขานะอย่าให้เขาเหงานะ ว่าไงกรู ว่าไงแสง แสงมาเลยมาเลยมาอีกมาอีก
อย่าไปแพ้ เวลาเราเจอแสง แสงอะไร
บอมบอมบอม
ส่องแสงคิดออกส่องแสงเวลาเจอแสงทำไง
แมงมุม แมงมุมพยุงหัวใจ
แสงดิสโกเทค
อย่างนี้อยากรู้คนคนหนึ่งเขาเพิ่งมารายการเราเป็นครั้งแรกด้วยลำเพลินลำเพลิน
ก็ปิดตาครับผมปิดตาไว้
แวบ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 ข้างแวบแวบของเราเป็นยังไง
แสงเข้าตา
ถ้าแสงมันเข้าตาแล้วบ้านผมเรียกว่ามันเหลี่ยมตาครับ
มันเหลี่ยมแทงตา
เราก็เลยต้องเอามือ
ไปพักไปพักก่อน
เราก็เลยเอามือต้องปิดตาไว้ครับ
อยากรุนแรงจังเลยอ่ะ คนละแยงกัน
อ้วนล่ะคะ
ไปผ่าต้อ ต้องแสงแวบแวบโอ้โหน่ากลัวมากนะตาของเราก็ต้องลืมเพลิงไว้อย่างเงี้ยมันจะต้องจ้องแสงกันไว้น่ากลัวมาก
ประจำที่ครับ เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้งานปังดังระเบิด ค่ะและหลิวตอบว่าราศี
สิงห์
แอนอรดีเพราะอะไรทำไมถึงเป็นสิงห์
เราก็แบบจะเห็นในโซเชียลค่ะเยอะว่าราศีไหนปังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กุมมั่งสิงมั่งซึ่งกุมกับสิงจะตีคู่กันมาในช่วงปีนี้แล้วเวลาเราดู TikTok อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเขาแบบ เห็นตลอดแล้วก็เห็นคู่จิ้นเขาไม่ใช่คู่จิ้นแฟนใช่ไหมแอน
ค่ะเหรอ อะไรมันเกิด
อะไร
เล่าให้เราฟังหน่อย
เล่าเลยเหรอคะ
อ้าว เงียบไปนะเงียบไปนะดูอึกอักดูอึกอัก
แล้วพี่ไผ่ตอบว่าราศี
มีคนลอกกันบ้าน
สิงห์แอนอรดี
ใช่ครับ
เพราะอะไรจ๊ะ
ผมมาออกรายการนี้เนี่ยกลับไปดังทุกคน
ก็คือคิดว่าเฮ้ยเขาได้มาร้องเพลงอยู่ข้างหน้า
ใช่
แต่เขาต้องออกแน่ๆเลย
ใช่เขาต้องดังแน่เลยผมมั่นใจ
แล้วเราออกมาจากป่าแล้วเหรอ
ก็เนี่ยแหละรายการนี้เชิญออกมาผมก็เลยต้องออก
ก็เลยต้องออกมาจากป่า
ใช่
คือตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกนะถ้าพูดอย่างนี้แต่จำได้ไหมแฟนเขาเคยมา และ นางก็เป็นคนพูดเองว่าไปทีไปเป็นเดือนหายไปไปอยู่ในป่า
ไปอยู่ในป่าจริงหรือไม่หรือไปอยู่ในบ้านใคร
การหายไปเป็นเดือนขนาดนั้น
อย่าไปให้เขารู้แกวสิผมก็ปิดสัญญาณมือถือตลอดเนี่ย มีมือถือ2เครื่อง บางทีเราก็อยากจะนะไม่ใช่
เชื่อไอ้เรื่องปิดมือเชื่ออันหลัง
ไม่ใช่
ไม่แต่เราเคยหลอกพาเขาไปที่ลำบากที่หนึ่งจนเขาร้องไห้ว่าเขาไม่มาด้วยแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็เข็ดเราก็สบายเราแล้ว
เราก็พาไปให้เขารู้ว่าที่ที่เราไปมันเป็นยังไงมันไม่มีสัญญาณมันเป็นยังไง
ข้อนี้ครูวิเคราะห์ยังไงก่อนที่ครูจะตอบ
ก็คือเราจะเห็นหน้าเขาหน้าจอเนี่ยเยอะแยะ7 วันเนี่ยเห็นหน้านางตลอดเลย
7 วันเลยเหรอ
ใช่เลยเพราะฉะนั้นจะไม่ดีได้ยังไงดวงต้องดีแน่นอนเลย
และคนนั้นคือราศี
ก็คือเขาเป็นเพื่อนเรา ราศีพิจิก
ราศีพิจิก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราไม่เคยทะเลาะกันเลยเนาะ
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าคนนึงผลักอีกคนนึงก็ล้มคู่ เราเลยต้องสามัคคีกัน
เรา
เพื่อนน้อง
เราวันนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยโทรศัพท์คุยกันเรื่องอะไรอ่ะเพื่อนรักอ่ะ
เรื่องอะไรไม่ต้องถามถามว่านานแค่ไหนดีกว่า เพราะว่ากว่าจะรู้เรื่องหนึ่งเรื่องอ่ะเกือบ 3-4 ชั่วโมง
แต่ที่ประโยคที่จะพูดได้กันแบบได้มากที่สุดเลยก็คือฮะ ฮะ
มีอีกประโยคนึงค่ะ
อะไรจ๊ะ
ว่าไงนะ อย่างนี้
โทษนะคะถ้าเกิด คุยกันลำบากขนาดนั้นเขียนจดหมายได้ไหม
ที่มานั่นคือราศี
น้องไผ่
เขาออกมาจากป่าปุ๊บ
เขา
มีราศี
ใช่ค่ะ
ตอบเขาเพราะว่าแบบเพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเหรอ
เพิ่งเจอน้องเขาวันนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมองแล้วต้องสะดุ้งอะค่ะเพราะว่ามีโทนแสงมีออร่ามี charisma เลยตอบ ราศีกันนะคะ
พี่ตองตอบว่าราศี ลำเพลินพี่ขุน
ลำเพลินครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะลำเพลินนี่มีฝีมือฮะ แต่งเพลงก็เก่งด้วยนะครับแล้วก็งานก็เพียบเลย รับรองนี่ตั้งแต่เจอมา งานไม่หยุดเลยครับผม
เดี๋ยว น้องเขาชื่อไผ่หรือชื่อลำเพลิน
นี่ชื่อลำเพลินอันนี้ชื่อไผ่
เราจะตอบใคร
คนนี้ไผ่ ตอบผิดตอบผิด
เพราะว่าพี่คิดว่า
คนนั้น
คิดว่าเราตอบลำเพลิน
พอเขาบอกลำเพลินปุ๊บแล้วก็เอ๊ะเขาชื่อไผ่ไม่ใช่เหรอ
แมท
ไผ่คือน้องคนนี้
ใช่
ไม่ได้เจอน้องเขามานานค่ะ
โชว์หน้าให้พี่มัมดูหน่อยลำเพลินถอดแมสถอดแมสโชว์หน้าโชว์หน้าให้ดู
อ่ะดูไผ่
โชว์หน้าให้พี่มัมดู
สเปคเลย
สองคนนี้ใครก็ได้สองคนนี้ใครก็ได้
อยู่ที่อีสานเนี่ยพี่แอนผมว่าเขายืนหนึ่งเลยนะเรื่องหมอลำครับแต่ละงานคือมีพวงมาลัยเยอะมาก
ไอ้ยา
โอ้โห
แล้วความลับของเราเยอะไหมล่ะ
ไม่มีแล้วครับความลับครับ
นี่แล้วความรักล่ะมีไหม
คนต่อไปครับคนต่อไปครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังความลับแตกโดนแหกหน้าหงายคือราศี
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property นิสสันอเมร่าใหม่ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้ งานปังดังระเบิดมาถึงพี่ผัดค่ะ พี่ผัดตอบว่าราศี พี่มา
กรกฎ
เขาจะดังเปี้ยงเลยเหรอคะ
พวกเราสังเกตไหมคะ เขายืนระยะได้นานมาก Never die
Never die
พอเขาเงียบๆไปบทจะดังเขาก็ดังขึ้นมา ล่าสุดเนี่ยเพิ่งดูเขาร้องเพลงคู่กับน้องคนหนึ่งเพลงนั้นน่ะวิวนั้นน่ะก็กดแบบคนโอ้โหเป็นล้าน มันเหมือนกับแบบว่ากำลังมาอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆหลบไปก่อน เพราะว่าผู้ใหญ่คนนี้กำลังจะมาให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขานะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นคุณมัมลาโคนิกค่ะ
และแอนตอบว่าราศี
ขวัญใจหนูเองค่ะ
ดีเจอ๋อง
ทำไมถึงเป็นพี่อ๋อง
หนูเห็นเขาทุกรายการเลยค่ะตอนนี้ ใช่
บ้าไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่เขางานเยอะนะครับ
ทำไมคะ
ราคาถูก
แล้ววันนี้เพื่อนเพื่อนเลิกคบ
ใช่
เพราะตัดราคาเพื่อน
ไม่ใช่ราคาถูกธรรมดานะจ๊ะ2แถมอีก1จ้ะ
ชอบ ในสไตล์ของพี่อ๋องด้วย แล้วก็เห็นในทุกๆรายการเชื่อว่าพี่เขาต้องงานปังแล้วก็แบบตามที่ได้ทำนายไว้ด้วย
มา
จียอน
จียอน
และจียอนตอบว่าราศี พิจิกค่ะ
พี่ผัดไทยค่ะ จริงๆหนูลังเลระหว่างพี่ผัดไทยกับพี่อ่องค่ะ เพราะว่าสองคนนี้ก็คือแบบงานแน่นตลอดแบบทั้งเช้าทั้งดึกแต่หนูเลือกพี่ผัดไทยเพราะว่าคนที่มีอายุเราแบบ เฮ้ยแบบขยันมากด้วย แล้วก็แบบเต็มที่กับทุกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบนับถือเขาตั้งแต่แบบหนูเข้ามาวงการก็เห็นเขาแบบ fresh จนถึงตอนนี้เหี่ยวไปหมดแล้วเหี่ยวไปหมดแล้ว อุ้ยแต่เก่งค่ะก็คือแบบเลี้ยงลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเขาก็จะเป็น stable ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบมีความแบบความดังแบบเรื่อยๆค่ะ ก็เลย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ผัดไทยค่ะ
ค่ะ ขอให้จียอนเจริญนะคะ
สาธุค่ะ
จียอนให้กำลังใจแม่โดยการให้ฮั่นมาไว้กับแม่สักวันสองวันไหมคะ
ต่อไปค่ะ
นี่ ไม่แบ่งไม่พูดด้วย
เรื่องแบบนี้ไม่แบ่ง แล้วบอลตอบว่าราศี สิงห์
แอน ทำไมถึงเป็นแอนครับ
ตอนแรกอะลังเลว่าจะตอบพี่อ๋องหรือ พี่แอนดี แต่ว่าเมื่อกี้เห็น perform เพราะหน้าเวทีคือดีมากๆเลย คิดว่าในอนาคตน่าจะดังเปรี้ยงป้างอย่างแน่นอนครับพี่อ๋องเนี่ยหลังจากที่ประกาศว่าราคาถูกผมว่าไม่น่ามีใครจ้างแล้วครับ
บอม
ครับ อะไรพี่
ให้กัน
ร้อนเหรอโอเคโอเคโอเคพี่อ๋องถ้างั้น
ถ้าเกิดบอมจะพูดเรื่องราคากับพี่
เอางี้พี่อ๋อง
พี่ให้บอมฟรีๆอยู่แล้วมาตลอดอะ ทำไมบอมถึงทิ้งความดังที่พี่มี
นี่
นี่แหละครับผมต้องตอบว่าแอนดีกว่า
ตัดเยื่อใยด้วย
ตัดเยื่อใย
ตัดเยื่อใยด้วย
ใช่ไม่รู้จะดิวยังไงต่อ
สารำเพลินตอบว่าราศี สิงห์
พี่แอน
ทำไมจ๊ะ
อยู่ที่อีสานเนี่ยพี่แอนผมว่าเขายืนหนึ่งเลยนะเรื่องหมอลำครับแล้วก็ช่วงนี้
คือคนเดียวยืนคนเดียวบนเวทีไม่มีใครมา
หางคงหางเครื่องอะไรไม่มี
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือเขาเป็นหมอนางเอกหมอลำที่เสียงเพราะมากทุกวันนี้ก็เหมือนมีคู่จิ้นครับ แต่น่าจะเป็นแฟนไปเลย
นะ
เป็นแฟนไป นี่ แต่ละงานคือมีพวงมาลัยเยอะมาก
เหรอใหญ่ๆขนาดไหนไอ้ยา
นี่ไง
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
นี่มันใหญ่กว่าเตียงนอนอีกแล้วเนี่ย ไอ้ยา
นี่ไง
นี่มันแทนเสื้อผ้าแล้วไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอะไรแล้ว
จริงสามารถทำเป็นชุดได้
อันนี้คือ boyfriend เหรอนี่ boyfriend
boyfriend
มีอย่างนี้ทุกวัน
มีอย่างนี้ทุกวัน
ผมก็เลยตอบว่าน่าจะเป็น
ส่วนเราอ่ะ
ก็มีทุกวันเหมือนกันครับ
แล้วไม่ตอบตัวเองอ่ะ
ล้างจานล้างจานครับ
ไอ้นี่ล้างจานอันนี้ล้างอะไร
ล้างตู้ค่ะ
พี่เอาล้างตู้ตอบว่าราศี
ราศี
ตุลจียอน
ราศีตุลจียอน
ทำไม
อะไรจ๊ะ
นี่
ขนลุกเลยนะ
นั่น
ขนลุกอีกแล้ว
เคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยได้ไปซื้อหมาหรือเอาหมาอะไรมาเลี้ยงเนี่ยมันคือเหมือนเป็นการไปช่วยชีวิตไปทำให้เขาได้มีความรักความอะไรมันเหมือนการที่เราทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งคือการเอาชีวิตมาดูแล แล้วเมื่อคนที่เพิ่งเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรดวงจะดี แล้วจียอนเขาเพิ่งซื้อน้องหมามาน่ารักมากตัวกระปุกกระปิกมากแล้วเขาก็ดูอินแล้วก็ดูรักมาก จับตาดูให้ดีทั้งจียอนแล้วฮั่นงานต้องปังมากปีนี้
มาถึงพี่แมนจ้ะแล้วพี่แมนตอบว่าราศี
เฮ้ย
น้องหลิว ข้างๆนี่แหละ
นี่เลยน้องสาวผมเลยครับ
ทำไมน้องหลิว
คิดตามผมนะครับถ้าเขาไม่โด่งดังเนี่ยเขาจะเล่นหนังระดับโลกได้ยังไงอย่างเช่นเรื่องผู้หญิงฆ่าใครจะแตะ
มันหลิวเตอร์หัว
น้ำมันหลิวเตอร์หัว
ไม่ผมว่าราศีนี้ดีเพราะว่าน้องหลิวเนี่ยเขาจะไปแบบเรียบๆแล้วไปเรื่อยๆอันนี้จะปัง นะครับเพราะว่าผมมาที่เนี่ยผมเริ่มรู้ทางแล้ว
เขาขายของเขาเองอ่ะ
หรอ
รวยมากตอนนี้
ขายทั้งแบรนด์เนมเปิดทั้งคลินิกเสริมความงาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นแฟนตัวเองภรรยาตัวเองละ
ดวงเขาจะดีครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะสาธุ
มา
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้งานปังดังระเบิดคือราศี ราศี ราศี มิถุน
เห็นไหม
ลำเพลินนะฮะ
พี่มัมตอบผิด
ใจนึกเป็นลำเพลินแต่อยากได้ไผ่
อ๋อ
คือจริงๆอยากได้ทั้งสองคน เวลาคนเรามันโลภ
นะ
สุดท้ายมันก็เลยเจ๊ง
โมโหตัวเอง
โมโหตัวเอง
ความจริงมันไม่พลาดอยู่แล้วข้อนี้แต่ทำไม อะไรก็ไม่รู้เนาะ
สติสติ
สติค่ะสติ
ราศีที่ในช่วงนี้ งานปังดังระเบิดได้แก่ชาวราศีมิถุน เพราะชาวราศีมิถุน มีองค์ประกอบของดวงชะตาที่จะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน และประกอบกับดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่มุมที่ดีเกื้อกูลหนุนเนื่องดวงชะตาโดยเฉพาะดาวพุธ และก็โดดเด่นตั้งแต่บัดนี้นะครับไปถึงวันที่ 8 สิงหาคม แปลว่าใครตกงาน แล้วเกิดราศีมิถุนจะได้งาน งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์การซื้อมาขายไปการใช้ปากการใช้การเจรจา พวกเน็ตไอดอลหรือพวกที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์จะประสบความสำเร็จครับ ช่วงนี้เนี่ยดาวพุธทำงานในมุมที่ดี เป็นมุมที่เกื้อกูลต่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ช่วงนี้ต้องหาของดีสายเมตตามหานิยมครับสีผึ้ง มหามงคลมหาเสน่ห์หรือคุณมีความเชื่อความศรัทธาอะไรก็ตามทีที่เป็นมงคลมหาโชคมหาลาภเมตตาเนี่ยเอามาติดตัวมันจะทำให้งานเข้ามามากตกงานได้งาน ที่ทำอยู่ซบเซาไปกลับมาพลิกฟื้นและที่สำคัญ ปังและดังระเบิดครับจะเป็นโอกาสในการขยับขยายเพราะถึงอย่างไรก็ตามที นับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาไปถึงเมษายนปี 2566 1 ปีเป็นเวลาที่ดีที่ชาวราศีมิถุนจะก่อร่างสร้างตัวลงหลักปักฐานได้ครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้งานปังดังระเบิดได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ
ตั้งแต่เข้าวงการมาดีกว่าตอนนั้นเรียนอยู่ก็มันก็เลยดังขึ้นมาก็เลยทำให้ไม่มีเวลาได้ไปเรียนเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรียนจบแล้ว
ใช่ครับ
คำว่าปังนี่อาจจะเพิ่งแบบรับปริญญา
ใช่
คือเรียนเนี่ยเขาให้โควต้า8 ปีคุณก็ใช้8 ปีให้คุ้ม
ครับสโลแกนเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์
เป็นพระเอกหมอลำนะแล้วก็จบด้านหมอลำด้วย
คือได้เรียนดนตรีทุกอย่างเลยครับแต่วิชาเอกที่ผม เลือกที่จะเรียนก็คือวิชาเอกหมอลำครับ
หมอลำ
จบเอกหมอลำ
โชว์หน่อยสิโชว์หน่อย
เอื้อนจังหน่อยเนี่ย
แฟนแฟน เอ๋ย แล้วมาบัดนี้ข้าจักย่อมือน้อมรัตนไตรองค์ประเสริฐ ถึงคุณพ่อแม่พร้อม คุณครูน้อมกับพำกัน เฮ้ย และขอให้มาซอยอยู่น้ำสู้ให้คิดของสิบบันซาเด้อหาบันยองให้คน ใด แม่นสาลือแน่เด้อแฟน เอ้ยเด้อแฟน เด้อ
ดึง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 
เลยอ่ะ
แล้ว ต่อไปก็ดึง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 
ดีอ่ะ
ครับมันก็จะไปเรื่อยๆครับ
ต้องรับแล้วอันนี้นะ
อ๋อ โอ้ก็คือจบด้านนี้มาเนาะ
อ้าว เขาจบด้านนี้ให้เขาโชว์ซะหน่อยหนึ่งอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
แล้วก็ โหวตก่อนก็ได้ครับ
เอาโหวตก่อน
ครับ ครับผมครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีอะไรนะจ๊ะ
โหวตครับผม
โหวต
เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
โหวต
อุ้ย
นี่ที่มันมี
มี
เพราะ
หอโหวต
หอ
มากอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ทำเป็นรูปโหวตนี้นะ
คือผมมองว่าเครื่องดนตรีอีสานเนี่ยมันมีเสียงมีเอกลักษณ์ประจำตัวถ้าผมเอาไปเป่าอยู่ที่สหรัฐเนี่ย ต่อให้เป่าอยู่ที่นั่นมันก็มองเห็นภาพทุ่งนาเหมือนเดิม
โอ้จริงจริง
ถูกแคนตรงนิดนึงนะ
แคน
อันนี้
อ่ะชอบเพลงหน่อย
อ้าวบรรเลย
จริงๆแล้ว คนที่เขาเป่าแคนเป็นเขาเก่งกว่าผมอีกนะ
เขา จะเก่งกว่านี้อ้าววันนี้นะครับ AIS มอบซิมเบอร์มงคล AIS Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก 12 ราศีเท่านั้นนะครับ มอบให้กับลำเพลิน เตรียมเปิดเลย
ใช่ได้ไปนะคะลองใช้ดูค่ะเบอร์มงคลนะคะรับรองว่าดังแล้วดังอีกดังระเบิดระเบ้อเลย
นี่อ้าว
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก1คนค่ะนั่นก็คือพี่ต๊อก
พี่ตอกนะครับอ้าวเดี๋ยวพักไปเดี๋ยวกลับมาไม่รู้ว่าดีหรือร้ายครับ
ดีใจมากครับไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองด้วยซ้ำต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกคนอยู่แล้วที่ทำให้ผมมีวันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับแล้ววันนี้ผมได้มารายการที่แบบเคยดูตั้งแต่เด็กขอบคุณทางรายการด้วยครับที่ให้โอกาสผมได้มานั่งตรงนี้ครับ
นางเอกคนที่แย่งที่จอดรถคือใคร
มีติดต่อเรื่องละครจะต้องเล่นเป็นแม่เขาอะ
จียอนมีความลับ
มีสิก็มีลูกแล้วไง
คือล่าสุดเนี่ยหนูไปคอนเสิร์ตแล้วมีคนเอาช่อดอกไม้ดอกทองมา
มันจะเป็นความลับเรื่องชู้สาวผิดศีลข้อ3เสียชื่อเสียงต้องระวัง